ทางกรมศุลกากรของอำเภอสะเดานะคะ ก็ได้ถือเอาฤกษ์งามยามดีนี้ค่ะพี่นัทลงเสาเอกนะคะ เพื่อที่จะขยายด่านศุลกากรเพิ่มเติมนะคะ ด้วยวงเงินประมาณ 100 กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งคาดว่าจะพร้อมเปิดใช้ในกลางปีหน้าค่ะ
ค่ะ
และเตรียมเปิดเป็นด่านให้บริการแบบ One Stop Service เพื่อต้อนรับเข้าสู่ AEC นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นายนิพนธ์บุญยมณีค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายกรีชาเกิดศรีพันธ์ นายด่านศุลกากรด่านพรมแดนสะเดา แล้วก็รวมถึงนายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นะคะ ก็ได้ทำพิธีลงเสาเอกอาคารด่านศุลกากรสะเดาค่ะ ที่จะเตรียมปรับปรุงเพิ่มเติม เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งด้านนายกรีชาเกิดศรีพันธ์นะคะ นายด่านศุลกากรด่านพรมแดนสะเดาก็กล่าวว่า แผนการปรับปรุงด่านพรมแดนสะเดาจะประกอบด้วย 2 ส่วนที่สำคัญค่ะ คือการปรับปรุงทั้งส่วนขาเข้าและส่วนขาออก โดยทางรัฐบาลหรือคสช.นะคะ ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 77 ล้านบาท เพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารและส่วนให้บริการสำหรับผู้มาติดต่อผ่านด่านนะคะ รวมทั้งงบประมาณที่จะเตรียมสำหรับการปรับปรุงสถานที่จอดรถอีกประมาณ 40 ล้านค่ะ รวมทั้งสิ้น 117 ล้านบาทนะคะ ซึ่งการก่อสร้างก็จะใช้พื้นที่บริเวณที่ติดกับอาคารสำนักงานเดิมด้านทิศตะวันออก ที่ได้เวนคืนจากชาวบ้านแล้วนะคะ ซึ่งจะมีพื้นที่ที่ติดกับแนวพรมแดนไทยมาเลเซียค่ะ รวมเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ ก่อสร้างเป็นส่วนให้บริการและช่องทางขาเข้าและออกของรถยนต์นะคะ ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างแล้ว แล้วก็มีแผนที่จะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนปีหน้านั่นเองค่ะสำหรับอาคารที่ก่อสร้างด้านฝั่งขาเข้านะคะ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเสร็จค่ะ ก็จะใช้เป็นจุดพักรถส่วนบุคคลนะคะ รถบัสประจำทางค่ะ รถบัสท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย และรถยนต์จากประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางต่อเข้าประเทศมาเลเซีย และสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ยังใช้เป็นที่ทำการตรวจสอบหนังสือเดินทางก่อนออกนอกประเทศอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการปรับปรุงด่านดังกล่าวนะคะ ก็คาดว่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดได้ถึง 80-90% ในประมาณ 5 ปี เพื่อรองรับการขยายตัวเพื่อเข้าสู่ AEC ในปี 2558 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ ของนายกรีชาเกิดศรีพันธ์ นายด่านศุลกากรด่านพรมแดนสะเดาว่ากล่าวถึงเส้นทางที่ได้ดำเนินการก่อสร้างยังไงบ้างค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะครับ 20 ไร่เป็นส่วนของขาออก นะครับ เพื่อเป็นการรองรับการท่องเที่ยวให้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็จะเป็นเรื่องของการย้ายคนอย่างเดียว สินค้าเนี่ยยังตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็คาดว่าพื้นที่ดังกล่าวนอกจากรถผ่านเข้าออกสะดวกแล้วยังสามารถมาจอดรถเป็น parking ได้นะครับเพื่อไม่ให้แออัดด้านนอกครับทั้งหมด77ล้านเป็นงบประมาณจากกรมศุลกากรที่จะพัฒนาในส่วนของขาออก และนอกจากนี้นะครับกรมศุลกากรก็ยัง ดำเนินการที่จะกำหนดสร้างด่านใหม่เลยซึ่งด่านใหม่ก็จะอยู่ติดจากตรงนี้ไปนะครับก็จะถัดจากมุมตรงนี้ไปอีกประมาณ600ไร่ ขณะนี้กรมศุลกากรสามารถเจรจากับชาวบ้านได้เป็นที่ยุติแล้วนะครับในราคาไร่ละประมาณ 1,300,000 บาทนะครับแล้วก็ท่านอธิบดีกำลังผลักดันเข้าครม.นะครับและถ้าครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มดำเนินการได้เลยเพราะว่าแบบโครงสร้างศึกษาความเป็นไปได้ทั้งหมดได้ศึกษาไว้เรียบร้อยโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทัน AEC ครับและแต่อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นนี้ก็น่าจะรองรับได้ประมาณสัก5ปีนะครับ5ปีนี้ ก็จะลดความแออัดไปได้แต่ว่าหลังจาก5ปีแล้วไม่พอเพียง เพราะว่าตัวเลขที่จากการศึกษาเนี่ยก้าวกระโดดมากคือปัจจุบันเนี่ยปีประมาณเข้าออก4ล้านกว่าจะอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย8ล้านถึง10ล้านเพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่ยังเป็นอย่างนี้กรมศุลกากรไม่คิดการไกลไม่คิดสร้างด่านใหม่มารองรับนะครับก็ยังไม่เพียงพอครับ
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าค่ะพี่นัท
ค่ะ
นายนิพนธ์บุญยมณีนะคะก็ได้เดินทางลงไปสำรวจพื้นที่บริเวณก่อสร้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจากการที่พื้นที่การใช้สอยบริเวณด้านด่านพรมแดนสะเดาไทยมาเลเซียคับแคบนะคะในปัจจุบันเนี่ยจนทำให้เกิดปัญหาด้านการบริการที่ล่าช้าและปัญหาด้านการจราจรที่ติดขัดโดยเฉพาะในช่วงวันสำคัญและวันหยุดระหว่าง2ประเทศค่ะซึ่งขณะเดียวกันนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็จะดำเนินการก่อสร้างถนนเพื่อมาเชื่อมต่อกับโครงการปรับปรุงด่านของด่านพรมแดนสะเดาเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดค่ะโดยการเตรียมจะตัดถนนเส้นทางเลียบรั้วชายแดนไทยมาเลเซียออกจากบ้านด่านนอกด่านศุลกากรประดังเบซาค่ะก็จะมีระยะทางประมาณ30กิโลเมตรนะคะรวมทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นจุดพักผ่อนของประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งการก่อสร้างถนนเส้นนี้นะคะก็จะเป็นถนนเส้นที่2ค่ะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจะใช้ยางพารามาเป็นส่วนผสมในการทำถนนในครั้งนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของนายนิพนธ์บุญยามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาว่าพูดถึงการดำเนินการก่อสร้างยังไงบ้างค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันเริ่มต้น ของการ ปรับปรุงด่านศุลกากรสะเดาเฟสแรกนะครับ ซึ่งงบประมาณ ในส่วนที่ขยายขาออกฝั่งนี้เนี่ย80 ล้าน 77 ล้านนะฮะ77 ล้าน แล้วก็ฝั่งขาเข้าเนี่ยอีก 40 ล้าน ทั้งสองฝั่งที่จะพัฒนาทั้งหมดที่เริ่มต้นวางเสาเอกในวันนี้เนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยภายในเดือนมิถุนาปี 2558 จะเสร็จสิ้นโครงการทั้งหมด เมื่อโครงการปรับปรุงด่านนอกหรือด่านสะเดาเนี่ย สำเร็จเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในการที่จะ ส่งสินค้าเข้าส่งสินค้าออก แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วมีความแออัดเดิมเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเรื่องความแออัดของด่านศุลกากรสะเดาได้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่จะขยายต่อจากเส้นทางนั้นก็คือว่า จะมีการทำถนน เลียบชายแดน จากด่านสะเดาไปถึงด่านปะดังเบซา ระยะทางประมาณ30 กิโลเมตรซึ่งส่วนนั้นเป็นถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ. ซึ่งวันนี้ก็ได้มาดูกับท่านนายด่านแล้วที่จะ ทำพื้นที่ทั้งหมดที่กำลังพัฒนาอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เป็น เส้นทางการจราจรเชื่อมระหว่างด่านปะดังเบซากับด่านสะเดา ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะอำนวยความสะดวกทำให้การขนส่งทั้งขนส่ง คนนักท่องเที่ยวแล้วก็ขนส่งสินค้า ทั้งขาออกและขาเข้า ทั้งสองด่านนี้เนี่ยทั้งด่านสะเดาและด่านปะดังเวลาที่สินค้าเกษตรเรามีราคาดีๆเนี่ยมีราคา สูงๆเนี่ย เคยส่งออกนำเข้าได้ประมาณตั้ง 4-5 แสนล้านเพราะฉะนั้นนี่คือ เป็นด่านหลักของประเทศไทยไม่ใช่เป็นด่านหลักของสงขลาเพราะฉะนั้นวันนี้การเริ่มปรับปรุงที่เรามีการพูดคุยกันมานานพอสมควรเนี่ยก็ถือว่าในยุคนี้ได้เริ่มต้นอย่างแท้จริงแล้วนะครับวันนี้ได้มีการเริ่มต้นและ เดือนมิถุนาปี 2558 จะสามารถใช้ด่านนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะทางด่านศุลกากรเองเนี่ยค่ะก็ได้มีการตรวจสอบนะคะประชาชนที่เข้าออกในพื้นที่บริเวณด่านค่ะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมีถึง4ล้านคนเลยนะคะพี่นัท
ค่ะ อือหือ
แล้วก็รถบรรทุกสินค้าที่เข้าออกบริเวณนี้เนี่ยมีมากกว่า 700,000 คันเลยทีเดียว
โอ้โห
ซึ่งทำให้เกิดปัญหาการจราจรที่แออัดแล้วก็ประชาชนที่เดินทางเข้าออกทำให้มีการบริการที่ล่าช้าซึ่งนับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่
อืม
AEC ที่กำลังจะมาถึงด้วยค่ะ
ค่ะ กลางปีหน้าเราคงได้ใช้ด่านที่กว้างขวางขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ